เล่าเรื่องอย่างไรด้วยข้อมูลมากมาย โดยที่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ สมมุติว่าเรามีการขายสินค้าอยู่ สี่ อย่าง จากนั้นแล้วเนี่ยสินค้า สี่ อย่างเนี่ยในแต่ละเดือนมันมีส่วนแบ่งเปลี่ยนแปลงต่างกันไปยังไง จากภาพนี้นะคะ เรามีกล้องอุปกรณ์ไลท์เนาะกล้องไฟ ขาตั้งกล้องคอมเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าในไตรมาส หนึ่งถึงสี่ เนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่มีคนซื้อเพิ่มขึ้นชัดเจนคือไฟไลท์สมมติเห็นไหมคะไฟวงๆเลยนะจะมีสองตัวหนึ่ง เนาะเพราะฉะนั้นแล้วแทนที่เขาบอกว่าอันนี้เราสามารถใช้ Stack Chart ได้ แต่ในหนังสือเล่มนี้เขาเล่าเพิ่มค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราวางไว้ด้านล่าง อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตาคนมองได้ คือเราอยากเน้นอะไรพยายามวางให้มันติดฐาน ใครที่แสดงส่วนแบ่งการตลาดอะไรเงี้ย ลองไปทำดูนะคะ ส่วนแบ่งของความพึงพอใจที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนแบ่งของ complaint ที่เปลี่ยนแปลงไป ใช้กราฟ Stack Chart ดู แต่เอาสิ่งที่เน้นย้ำเป็นสีที่เด่นที่สุด แล้ววางไว้ตรงฐาน ถ้าวางไว้อย่างนี้ อันนี้ผิดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนเทคนิคง่ายๆนะคะ ไม่ถึง สิบ นาทีจากหนังสือเล่มนี้ Storytelling with Data แล้วกระทั่งเราเพิ่มอาจารย์แปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้สามารถเรียนกับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น e-learning หรือ in-house ก็ตามติดต่อ inbox มาได้ที่ info at betterpitchnow dot com ค่ะ เจอกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตอนที่ สอง สาม สี่ ห้า จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ